สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเพนเกียวโรเพนกู Channel ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ Pinto ค่ะจากช่อง Pinto เอ็กซ์ เอ็กซ์ กระต่ายน้ำจาก ForryCafe ปัจจิบัติ
คนลุก
皆さんこんにちは
皆さんこんにちはยินดีต้อนรับสู่ช่วงยามเย็นนะคะ คุณแลบินยังบอกเลยว่าไม่ต้องฝืนก็ได้นะ ไม่
พอดีเราย้อนถึงวันวาน
ไม่ได้ฝืนเลยนะคะวันนี้อยู่กับดูดวงดูลายมือนะคะ ก็สามารถส่งได้จนกว่าจะหมดไลฟ์นะคะ ก็เรื่อยๆ หรือแล้วแต่ Pinto ไหว Pinto บอกมาเมื่อกี้ว่า ขอให้แค่ไม่เกินสี่ชั่วโมง
เอ่อสองชั่วโมงครับ
เด็กบอกสี่ไง Pinto เมื่อกี้บอกสี่
เออรอเดี๋ยวก่อน ไม่คือถ้า Pengu ไหวอะ Pengu ดูเลยเว้ยส่วนเราเนี่ยนี่มีโต๊ะอย่างนี้นี่เขาเรียกเอ่อนอนใต้โต๊ะได้สบายมากมีแคมป์อยู่ข้างหลังคือผมง่วงแล้วผมก็ไปอุ้ยไปนอนนะครับ
ฮะ ไม่ดีวันนี้แกต้องมาเป็นแบบประหนึ่งพี่อ้อยพี่ฉอดดีแบบว่าคอยแนะนำคนดูคนดูทุกคน
ก็ยังได้อยู่ในสองชั่วโมงแรกเออแต่ว่าเริ่มเข้าชั่วโมงที่สามแล้วก็ลาก่อนนะ
สมองสองชั่วโมง
Pengu อาจจะไปนอนเต็นท์ตรงนั้น
คนดูบอก Pengu สมัยบินได้ ตอนนี้ก็บินได้นะ อยากลองดูไหม <laughs> ยัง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 หยอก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 เพิ่งเปิดไลฟ์ไปเอง
<laughs>
เราจะมาเริ่มคนแรกเลยไหมคะ เพื่อไม่เป็นการรอช้า
อุ้ยภาพมือขึ้นมาแล้วเว้ยเฮ้ยใครอะ
วิงฮาโตะคนแรกคือวิงฮาโตะนะคะ
อ่า
เอ่อเป็นลายมือซ้ายกับลายมือขวา Pengu จะขอซ้ายกับขวานะคะ โดยปกติแล้วอะต้องบอกว่าเอ่อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคอนเทนต์นี้ Pengu ได้รับสืบทอดเอ่อแบบว่าวิธีการดูมาจากหมาหมาอีกที ไม่แน่ใจว่าผิดถูกมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็ก็ใช้วิจารณญาณยันยานในการรับชมยันยานเยอะๆมามาคนแรกจิม
อ๋อ อืม
Pinto จำวิชาที่ Pengu สอนไปก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ
เอ่อเอ่อ จำอะไรไม่ได้เลยครับ
โอเคโอเคเพื่อเอ่อเพื่อเป็นการเอ่อควบคุม privacy เราจะไม่ได้เอามือรูปมือขึ้นให้ทุกคนดูนะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะอธิบายไปด้วย
อือฮึ
เส้นนี้ Pinto เส้นนี้คือเส้นชีวิต
อืม
เราจะสอนเอ่อเด็กหญิง Pinto ไปด้วย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
ได้เลย
แล้วมันก็จะต่อมาถึงทางนี้ ใช่
เอาอ๋อเอามือมาเรียงต่อกัน
ใช่ใช่ ด้านซ้าย
โอเคโอเค
ด้านซ้ายปกติแล้ว
บริมบรัมบรัม
หยุดไม่ต้องมึงหยุด ด้านซ้าย เอ่อเราจะเป็นการดูของอดีตของเรื่องราวที่ผ่านมา
อ่า
ส่วนด้านขวาจะเป็นเรื่องราวของอนาคต ส่วนปัจจุบันจะคือส่วนมากเราจะดูด้านขวาเป็นหลักนะคะ ด้านขวาจะบ่งบอกถึงปัจจุบันได้ดีที่สุด
อ่า
เพราะมันคือเรื่องราวที่กำลังดำเนินอยู่และกำลังกำลังดำเนินไป
อืม
ถ้าถ้าดูแบบคร่าวๆ Pinto คิดว่าไง เอาแบบสมมติไม่มีความรู้อะไรเลย Pinto คิดว่าไง นี่คือเส้นชีวิต
ก็
ดูจากเส้นชีวิต
อืมทางด้านซ้ายนี่เป็นอดีตใช่ไหมด้านบนเขาจะมีรอยขาดอยู่นิดนึงป่ะตอนเกิดป่ะเนี่ยแปลว่าแบบตอนเกิด
ใช่ค่ะ ให้วิเคราะห์ให้วิเคราะห์
มีรอยขาดเหรอวะ เห็นปะเออเห็นจริง
ดูดวง
คุณเลซี่คงอ่ะคุณเลซี่คงอยู่ในช่องแชทไหมคะตอนนี้สามารถปรากฏตัวได้นะคะถึงคิวของท่านแล้ว เผื่อว่า มีอะไรอยากจะให้ดูเป็นพิเศษสามารถเอ่อ
ดูดวงไม่ใช่ดูดวง
ดูที่ใบดูดวงได้เลย ถ้าว้าว
นี่มามามีมามี เผื่อทุกคนงงก็คือแบบว่าเพลงกว่าสลับรูปไปรูปมาเว้ยแล้ว Pinto ก็ร้องเพลงนี้ขึ้นมา
บุมบุมบุมบรึมบรุมบุมบรึมบุม
อ่ะ
พอแล้วไม่ได้ดูอะดวงอะ
แต่ เฮ้ย
ต่อไป
ของป๋าของป๋า
มาว่า คุณก๊อฟมาแล้วครับคิวที่สามนะครับคุณก๊อฟอยู่หรือเปล่า
ชื่อชื่อชื่อผมไอ้นี่แป๊บนึง
แล้วอีกอีกข้างหนึ่ง
ไอ้นี่แป๊บนึงผมจัดลูกแก้วดูดวงผมแป๊บนึงอี
ปริมบรมบมปริมบมบมปริมบมบมบม
คุณแลบบิดบอกปินหยุดเถอะ
ไม่คนที่จะหยุดอะคือเป็นกูเว้ยเลิกเปลี่ยนภาพพร้อมกันได้แล้ว
ไม่เช็คไฟล์ไงเช็คไฟล์ว่าเปิดถูกต้องไหม
โอเค